I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช็อกผลาญเงินไม่คุ้มประธานอัลนาสเซอร์ไขก๊อกเส้นเซ็นสัญญาโรนัลโด ลาออกเส้นโรนัลโดซาอุดิกัจเชลตานะครับประกงข่าวว่ามูซัตลีอัลมูอัมมาประธานสโมสรอัลนาสเซอร์ได้ยื่นใบลาออกแล้วเพื่อแสดงความรับผิดชอบที่เซ็นสัญญาคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทีมโดยไม่เงินกันโตแต่สโมสรก็รับประสบความล้มเหลวอัลนาเซอร์นะครับสร้างความฮือฮาคว้าตัวอดีตกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพได้อย่างไม่น่าเชื่อหลังจากดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสเปิดปากโจมตีปีศาจแดงอย่างหนักกระทั่งได้ย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดสมใจแต่ดาวยิงจอมเก๋าต้องลดระดับหันมาขุดทองในลีกเศรษฐีน้ำมันเนื่องจากไม่มีทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปสนใจทุ่มค่าแรงคว้าตัวไปร่วมชายคาอย่างไรก็ดีหลังได้โรนัลโดมาลาตะข่ายกับอัลนาเซอร์กลับมีผลงานที่เลวร้ายในหลายๆเกมหลังสุดและส่อแววที่จะพลาดการคว้าแชมป์ซาอุดิโปลีแถมประชันกับอัลเฟดาไป หนึ่งศูนย์ ตกรอบรองชนะเลิศถ้วยคิงคัพด้วยเช่นเดียวกัน ต่อความล้มเหลวของทีมนะครับสื่อเจ้าดังกล่าวยังได้รายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนว่าอัลมูฮามาซึ่งก่อนหน้านี้สั่งปลดกุนซือรูดี้กาเซียไปก่อนหน้านั้นแล้วและตัดสินใจแสดงความรับผิดชอบในการดึง ซี อาร์ เซเว่น มาร่วมทีมด้วยการยื่นใบลาออกต่อรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาและบอร์ดบริหารของสโมสรเพื่อเปิดทางให้มีการแต่งตั้งบอร์ดชุดใหม่และประธานคนใหม่ก่อนที่ซีซั่นนี้จะปิดฉากถ้าด้านโรนัลโดเองนับตั้งแต่ย้ายมาค้าเกิดกับอัลนาเซอร์ก็ถูกโจมตีไม่น้อยเนื่องจากแสดงอากัปปฏิกิริยาอย่างน่าผิดหวังในหลายๆเกมที่สโมสรมีผลงานย่ำแย่ ทั้งบ่นกระฟัดกระเฟี้ยวและแสดงท่าทีตอบโต้แฟนบอลที่โห่ใส่หรือไม่ก็ตะโกนเรียกชื่อลีโอเนลเมสซี่คู่ปรับคนสำคัญ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหไม่ค่อยสวยหรูเลยเลยฮะสำหรับโรนัลโด ลิเวอร์พูลเอาแน่ล่ากองกลางอินเตอร์มิลานแต่ค่าตัวไม่ถูกพร้อมล่าตัวเสริมกลางซัมเมอร์นี้แน่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลของเราเล็งดึงแข้งของอินเตอร์มิลานมาเสริมทัพหลังค่าตัวถูกกว่าจูเบลงามแต่ก็อยู่ในระดับ สามพันสองร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวลิเวอร์พูลครับพร้อมเดินหน้าที่จะคว้าตัวนิโคโลบาเรล่ากองกลางคนเก่งของอินเตอร์มิลานในศึกกัลโชเซเรียอิตาลีมายังถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากสปอร์ตมีเดียเซ็ตสื่อกีฬาชื่อดังในแดนมักกะโรนีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนหงส์แดงพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวน แปดสิบห้า ล้านยูโรประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทให้กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานเพื่อแลกกับการดึงมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีในวัย ยี่สิบหก ปีมาเสริมแกร่งมาเสริมทัพและสร้างความแข็งแกร่งกับลุ้นแชมป์ในกันหน้าหลังซีซั่นนี้มีผลงานที่น่าผิดหวังหมดลุ้นไปทุกรายการแล้ว นิโคลา บาเรล่ากลายเป็นแข้งเป้าหมายหลักที่หงแดงเล็งเอาไว้สำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์หลังจากตัดสินใจไม่เดินหน้าคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมกองกลางของปริเซนมอนที่มีค่าตัวแพงจนเกินไปและได้ส่งทีมงานมามองไปจับตาดูฟอร์มแข้งเนรัสซูรี่ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยหงแดงจำเป็นจะต้องเสริมทัพในแดนกลางหลังสแววต้องเสียมิดฟิลด์ไปหลายรายในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนาบีกาตันและอเล็กออกเบกเชมเลนที่หมดสัญญารวมทั้งส่งอาตูเมโลกลับยูเวนตุสขณะที่อนาคตของเจมมิเนอร์ยังไม่แน่นอนและไม่มีความชัดเจน ปัจจุบันนิโคโลบาเรล่ามีสัญญาผูกมัดกับอินเตอร์มิลานจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวเคยได้มาแล้วนะครับทั้งแชมป์เกาโซเรียอิตาลีโคปาอิตาเลียและซูเปอร์โคปาอิตาเลียรวมทั้งติดทีมชาติอิตาลีไปแล้ว สี่สิบสาม นัดทำได้แปดประตูนะครับ วันนี้ชอบเหมือนกันนะฮะนิโคโลบาเรล่า เจอร์เก้นคล็อปชมเปาะผลงานเคอร์ติสโจนกำลังดีเข้าตาเลยเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลกล่าวชมผลงานของเคอร์ติสโจนกองกลางดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง เคอร์ติสโจนลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา แปดสิบสี่ นาทีที่อยู่ในสนามในเกมที่ลอนดอนสเตเดียมเขาสร้างความประทับใจให้แก่เจอร์เก้นคล็อปไม่น้อยเลยทีเดียวเคอร์ติสโจนครับมีโอกาสที่ลำบากสุดๆในปีนี้มันเริ่มจากอาการบาดเจ็บที่ประหลาดมากมันเกิดขึ้นกับเจ้าหนุ่มคนนี้แต่เขาก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเจอร์เก้นคล็อปกล่าวดังนั้นเราเองก็ต้องจัดการอย่างระมัดระวังกับตัวเขาอย่างสุดยอดเหมือนกันเขาพักไปนานและเมื่อเขาได้เริ่มต้นฝึกซ้อมได้อีกครั้งแต่ก็เป็นแค่หนึ่ง session เล็กๆจากนั้นเขาก็รับการฟื้นฟูอีกและอีกหนึ่ง session ตามมาคุณก็ไม่สามารถสร้างสิ่งใดๆจากในช่วงเวลาที่เขาได้รับอนุญาตให้ซ้อมอย่างเหมาะสมอีกครั้งทีละก้าวมันดีจริงๆที่เขากลับมาแล้วและตั้งแต่เขาฟิตเต็มที่และพร้อมลงสนามเขาได้ลงเล่นจนถึงณตอนนี้และเขาก็กำลังทำผลงานได้ดีจริงๆเขาแสดงให้เห็นถึงอีกครั้งในวันนี้ การที่เป็นคนแรกในสถานการณ์ counter pressing เขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีพวกเราทั้งหมดรู้ดีและเขาต้องพัฒนาต่อไปพวกเราก็รู้ด้วยและเขาเองก็รู้แต่เขาก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีดีจริงๆมันช่วยได้อย่างสุดๆไปเลยทีนี้เริ่มต้นเพื่อเกมรับการทำหน้าที่ในเกมรับนี่คือตั๋วสำหรับเข้าสู่เทียมนั่นไม่ได้หมายถึงคนอื่นไม่ได้ทำแบบนั้นนะแต่พวกเขาเหล่านั้นวิ่งเหมือนกับสัตว์ร้ายถ้าคุณต้องการแบบนั้นและนั่นจริงๆผมชอบนะมันคือวิธีที่เราเล่นบอลกันกลับขึ้นมา เหนือกว่าสิ่งใดพวกเรากำลังเล่นฟุตบอลที่ดีและเคอร์ติสโจนก็มีส่วนร่วมกับสิ่งนั้นด้วย มาถูกทางแล้วกัปโปสุดปลื้มลิเวอร์พูลฟอร์มเข้าที่เข้าทางผมพอใจจริงๆก็ได้กระปวนกับแนวรุกชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลสุดปลื้มและมีส่วนสำคัญช่วยทำหงแดงบุกกำราบเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง ที่สนามลอนดอนสเตเดียมในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมานะครับ ทัพของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปสามารถบุกเก็บ สาม คะแนนสำคัญอันล้ำค่าในแมตช์ปะทะกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยต้องขอขอบคุณประตูสุดสวยของกัปโปและการมงราวกับปืนใหญ่ของโจเอลมาติป ชัยชนะสำคัญในเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับยังมีลุ้นแบบห่างๆอย่างห่วงๆในการทำอันดับติดท็อปโฟร์โดยกัปโปเปิดใจเกี่ยวกับผลงานของทีมโดยเฉพาะเกมรับที่มีส่วนการให้ต้นสกัดคว้าสามแต้มขณะการกลับบ้านได้สำเร็จ ผมพอใจจริงๆผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ดีของฝั่งเราเรามีโอกาสยิงประตูได้เยอะแต่สุดท้ายก็คว้าชัยชนะจนได้ซึ่งมันสำคัญมากๆและผมก็มีความสุขที่ดีจริงๆผมคิดว่าทุกคนต้องรักษาความเจ็บคนตลอดเก้าสิบนาทีเกมพบกับเวสต์แฮมเพราะชั่วแค่พริบตาเดียวพวกเขาสามารถสวนกลับมาได้จากนั้นก็ได้ประตูและเราก็มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ยิงได้แค่ประตูเดียวและเราก็ยิงได้สองลูก เราทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากๆผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานดังนั้นผมไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไงกับผลงานก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเรากำลังเดินมาถูกทางยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกเยอะและเราพยายามทำงานหนักและเก็บชัยชนะในนอกบ้านให้ได้เรื่อยๆส่วนโอกาสการลุ้นติดท็อปโฟร์เพื่อโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยกันนั้นกัปโปกล่าวว่าผมคิดว่านี่คือสามคะแนนที่มีความสำคัญจริงๆก่อนเกมสุดสัปดาห์นี้พบกับสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่สามสิบเมษายนดังนั้นเราก็มีโอกาสไล่กดดันในตำแหน่งท็อปโฟร์อยู่มันขึ้นอยู่กับเราที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองครั้งในสุดสัปดาห์นี้ว่าจะสามารถทำอะไรบ้างอดีตดาวเตะพีวีไฮเฟนกล่าวทิ้งท้าย นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ยี่สิบแปดเมษายนร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ
ขอเชิญแฟนๆนะครับ
The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ